โอกาสนี้ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ได้แสดงพลังอันดีเยี่ยม ทราบว่านักศึกษาปี 3 ปี 4 ดูแลการจัดประกวดแข่งขันต่างๆ ปี 1 ปี 2 ก็รับผิดชอบในเรื่องของกิจกรรมพาเหรดขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วก็นักศึกษาทุกคนนะครับขอให้มีความสุขคณาจารย์ทุกคนมีความสุข ขอให้คณะมีความสุขกับค่ำคืนนี้ค่ำคืนของนะครับ Tourism Day ของคณะท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ ขอเปิดงานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณมากครับ
ในงาน Tourism Day เนี่ยเรามีงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันทักษะวิชาการแล้วก็วิชาชีพด้วยที่ให้น้องๆนักเรียนนะคะจากโรงเรียนต่างๆสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยมาร่วมแข่งขันหลายมิติเลยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวการโรงแรมการบินหรือว่าอีเวนต์แล้วเราจะเอาเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ยค่ะมาผสมผสานในรูปแบบใหม่ที่เด็กวัยรุ่นสนใจงานปีนี้เนี่ยนะคะ Let's be creative เราอยากให้ทุกคนใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมไทยที่สวยงามนะคะจากมุมมองที่หลากหลายมากๆค่ะปีการศึกษาหน้าเนี่ยเราจะเปิดสาขาเรือสำราญด้วยเปิดสาขาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกอบอาหารและภัตตาคารด้วยเพราะฉะนั้นเรามีสาขาวิชาใหม่ๆกิจกรรมการแข่งขันทางทักษะวิชาการวิชาชีพจะยังคงอยู่แต่จะเข้มข้นแล้วก็หลากหลายมากขึ้นและแน่นอนกิจกรรมความบันเทิงที่จะมอบความสุขให้กับนักศึกษาเราก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาจะได้รับทั้งความรู้และความสุขจากการร่วมกิจกรรมของเราอย่างแน่นอนค่ะในปีหน้า